ประชาชนครับวันนี้ผมต้องตําหนิสอสอปเศษหน่อยสสสอปเศษคนหนึ่งเนี่ยนับวันนับวันเนี่ยในคดีของน้องแตงโมเนี่ยไม่พูดไม่ได้สอสอปเศษเนี่ยได้มีการคุยโทรศัพท์กับผมผมมีการบันทึกเสียงไว้นะแต่ผมไม่อยากเปิดเรื่องสอสอปเศษนะสอสอปเศษเนี่ยมีการออกมานะครับ ว่ามีหลักฐานเด็ดมีคนจับน้องแตงโมโยนน้ำสุดท้ายก็เป็นคำพูดที่ไม่มีหลักฐานเลื่อนลอยนะผมก็ได้มีการตำหนิว่าเป็นหนึ่งสสปเศษเนี่ยนะต้องเป็นสสที่มีคุณภาพพูดแล้วต้องเป็นเรื่องจริงเราเป็นสสเนะี่ยช่วยเหลือประชาชนไม่ผิดหรอกครับสิ่งที่คุณพูดไม่ใช่ว่าผมผมว่าคุณนะคุณไม่ผิดหรอกประชาชนเดือดร้อนคุณต้องเข้าไปช่วย แต่พฤติกรรมของคุณเนี่ยมันเป็นสสไรคุณภาพเป็นสสปอปเศษที่ไม่มีคุณภาพคุณก็ได้แต่แค่นะครับพูดวัฒศินไปวันวันแต่คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยวันแรกคุณพูดเรื่อง,งของของการที่มีคนจับน้องแตงโมโยนน้ำนะผมก็ถามว่าเอางี้ไหมเรามาเดิมพันกันข้างละล้านผมต่อห้าสี่เลยถ้าคุณมีคลิปหลักฐานว่ามีคนจับน้องแตงโมโยนน้ำแล้วไปมอบให้ตำรวจเนี่ย มาวางเดิมพันกันคนละล้านไหม,มไม่ใช่หัวนะครับนะไม่ใช่หัวนะหัวล้านนะเอาเงินสดๆมาวางกันเลยคนละล้านผมมีในทุนวางให้เลยปรากฏว่าเขาบอกว่าผมไปยุ่งอะไรด้วยเขาต้องการแสงเขาพูดกับผมเลยว่าเขาต้องการแสงเขาไม่ได้ถึงไม่จริงเขาต้องการแสงนะอันนี้เรื่องแรกนะเรื่องที่สองมาอีกบอกว่าพอพอ,พอปัก พอบอรตรพเดกสุวัสด์แจ้งยอสุขไปยินข้าวกับพ่อของแซนซึ่งอันเนี้ยผมออกมาพูดได้เลยว่าพอบปอัดเนี่ยพอบอสุวัสด์แจ้งยอสุขเนี่ยไปล่าคนร้ายน่ะที่ยิงตำรวจตายกองป่าบะที่พัทลุงแล้วก่อนหน้าน,นี้นะก็ไม่เคยไม่เคยเจอกันเลยอันนี้พูดแทนได้พูดแทนได้เลย,พเ,ลยเพราะว่าแกไปอยู่พัทลุง ไปลือกับพี่ก้องคนตํรวจโทรจิระพ่อปุริเดชไปกับพี่โจกด้วยสุรเชษฐ์ถักพานไปกับพี่ไม่สุชาติธีรสมวัต์ไปไล่ล่าคนร้ายที่ยิงตำรวจกองปราบตายที่พัทลุงนะอันนี้เรื่องหนึง่งนะครับคุณเป็นสอสปัดเศษคุณจะพูดพ่อยๆคนหนึ่งเขาเสียหายเอาละ่ะไอ้เรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องหนึง่งเรื่องต่อมาอีกบอกว่าเนี่ยจะไปใช้มีเพื่อนอยู่องค์การนาซาอีก นาซานะ่ะมีจริงถ้าเป็นเมื่อสมัยผมเรียนหนังสืออยู่เนี่ยพี่น้องประชาชนคนรุ่นเก่าเนี่ยน่าจะรู้จกักผับนาซาสเปซโดมที่อยู่ตรงของตัน่ะพอข้ามสะพานรถไฟไปหน่อยอ่ะมันจะมีนาซาสเปซโดมอยู่ซ้ายมือผมนึกเลยนะว่าเอ้ยมึงไปเที่ยวผับที่นาซาปะะ่าวถึงถึงได้พูดเรื่องนาซาองค์การนาซาเนี่ยนะมีเพื่อนอยู่เพื่อนมึงชื่ออะไรวะอยากถามหน่อยสอ,สอประเสริตนะ ถ้าร้านนาซามีครับเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือครับนะร้านนาซาเขามีเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือเอ้ยเป็นร้านนี้หรือเปล่าเพื่อนเองอ่ะอยู่ร้านนี้หรือเปล่าอยู่ร้านนาซาเปล่าไม่ใช่องค์การนาซาภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศมันจะเป็นภาพถ่ายทางทางภาพนิ่งครับไม่ใช่เป็นภาพเคลื่อนไหวถ้าคุณอยากได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณไปร้องนี่ครับกรมป่าไม้เขาก็มีภาพถ่ายดาวเทียมทางอากาศนะ หรือคุณจะไปอะไรก็ทอดแทนเนี่ยนะมันพูดแล้วมันต้องมันอย่าโชวงโง์โม้คงนี้ว่าเป็นหนงสอสอปดเสบผมพูดตรงๆว่าเป็นสสที่ไม่มีคุณภาพเลยนะไอ้นาซาเนี่ยนะเออถ้าร้านโทรศัพท์นาซาเดี๋ยพะไม่รู้จักเดียพาไปบังเอิญไอ้นาซาผับนาซาสเปซิโดมเนี่ยที่คองตันเนี่ยก่อนไปทางรามเนี่ยมันปิดไปแล้วตอนผมยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยตอนที่เรียนปวศสที่มหาวิทยาลัยเอเชียคเน่ ผมยังไปเที่ยวเลยผับนาซาเข้าไปอ่ะมันเป็นโดมกลมๆอ่ะนะั่นะเขาเรียกผับนาซาแต่องค์การนาซาเนี่ยมีเพื่อนตอนไหนวะเออมันทําไมเป็นสสปฏิเสธที่ไม่มีคุณภาพเลยไรสาระจริงๆพูดแล้วทาให้ได้ถ้าพูดแล้วทไม่ได้นะหิวแสงเกินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงถึงพฤติกรรมนะคนแบบนี้เนียเมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์จันโอชายุทธสภานะ่ะรับรองไม่ได้เป็นสสอแล้ว เป็นสอสอสอบตกผมยืนยันแล้วเป็นสอสอสอบตกนะคนแบบนี้อย่ามาเป็นสสอเลยมันไม่มีคุณภาพประเทศไทยเนี่ยถ้ามีสอสอแบบนี้เขาเรียกสสอไรคุณภาพสอสอปฏเสธที่ได้เนี่ยเพราะปฏเสธถ้าผมรู้ว่าเฮ้ยลงสอสสามหมื่นสี่หมื่นคะแนนได้เป็นสอสอเนี่ยอจฉริยะลงแล้ววันนี้ได้เป็นสอสอเท่ๆแล้วอยู่ในสภาแล้วเพราะถ้าสามสี่หมื่นคะแนนเนี่ยผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศเนี่ยเรื่องผมอะอย่างน้อยต้องมีห้าหมื่นอัพ เนี่ยพูดให้ฟังแต่นี่คือผมงงมากเลยเป็นสสปเศษแล้วพูดไม่มีพูดไม่มีคุณภาพพูดไม่มีอะไรที่มันเป็นเกณฑ์สารและเรื่องจริงเลยถ้าคุณมีหลักฐานจริงคุณอาไปให้ตำรวจเลยครับนะตำรวจเขารอรับอยู่แล้วผมเนี่ยบอกตำรวจว่าเฮ้ยเรียกมันมาเลยเป็นพยานเลยไอ้สสปเศษเนี่ยเรียกมาเป็นพยานเลยแล้วถ้ามันเท็จเนี่ยก็ดำเนินคดีมัน,น้วก็หาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานมันจะได้เขตมันนั่นมันไม่เขตหรอก มันก็พูดไปเรื่อยใครที่มันบอกมีหลักฐานเด็ดน่ะนะไอ้ที่บอกว่าฆาตกรรมฆาตกรรมอะไรเนี่ยให้มันไปร้องทุกข์กาวโทษเลยนะอย่าพูดปากเปล่าพ่อยๆนะผมบอกได้เลยว่าให้ไปแจ้งความเลยว่าเนี่ยผมเนี่ยพบเห็นเลยว่าน้องแตงโมถูกฆาตกรรมแล้วเป็นพยานเลยในศาลเลยจะได้จะได้รู้เลยว่าเออเป็นผู้เสียหายไปเรยก่าวโทษได้เพราะเป็น,นคดียาเป็นดินอย่าพูดอะไรพ่อยๆนะ ให้เขาออกมาถแถลงผมก็รออยู่ว่าตำรวจจะถแถลงเมื่อไหร่ผมก็รออยู่จ้องอยู่ที่ผมเงียบนี่ไม่ได้ทาอะไรหรอกผมอยากดูว่าตำรวจจะถแถลงเรื่องอะไรจะถแถลงอะไรบ้างแต่วันนี้ก็ขอบคุณอนาะจารย์เดชานะอาจารย์เดชาที่ไปกับแม่น้องแตงโมแล้วก็ไปทนายกฤษณะที่ไปพบต,ตํารวจนิติเวศที่สถาบันนิติเวศนะของสำนักงานตุลากรชาติแล้วออกมาอธิบายนะให้กับสังคมได้เข้าใจนะครับ อย่างน้อยสุดเนี่ยวันนี้อาจารย์เดชาได้ทําหน้าที่ที่ปรึกษาของของคุณแม่น้องแตงโมนะแล้วออกมาชี้แจงต่อสังคมอันนี้ผมขอบคุณนะด้วยใจจริงอย่างน้อยสุดเนี่ยคุณก็ยังมีความเป็นสุภาพบุรุษในการเข้าไปรับฟังข้อมูลจากตํารวจนะที่เชี่ยวชาญด้านานิิเวศนะแล้วก็ได้ออกมาชี้แจงต่อสังคมต่อสื่อมวลชนให้ทุกคนเข้าใจบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแสงมันเยอะเหลือเกินนะแสงมันเยอะเหลือเกินนะผมบอกตรงๆว่า ผมมาได้แต่ทนได้แต่รอได้แต่สงสารตำรวจบางคนที่ทำคดีนะเขาต้องอดหลับอ,อ,อดตานอนนะทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยเขาต้องทนเป็นตำรวจต้องอดทนผมบอกวันนี้เฮ้ยเองไม่ต้องนั่นมากแล้วเพราะว่ามันจะทำสตอรี่เป็นสตอรี่พุ่มกับการแสดงกกอกาะซีรีส์สองนะโดยอมรินทีวีโดย TV, โดยูทูบเบอร์บางคนเพราะผลประโยชน์ที่มันได้ในการปั่นข้อมูลพวกนี้ มันจะได้ผลประโยชน์เหมือนกับคดีน้องชมพู่กาอเกอกการแสดงซีรีส์สองนะแล้วก็ยูทูบเบอร์บางคนก็ได้ค่าค่าคอนเทนต์นี่คือผลประโยชน์ทั้งนั้นะที่ออกมาเนี่ยตำรวจเนี่ยใจถึงพึ่งได้หน่อยกล้าก้าหน่อยไอ้พวกที่มันปล่อยของมาว่าโดนตีหัวโดนรุ่นสารพัดเนี่ยนะถ้าเป็นเฟกนิวดำเนินคดีเลยถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะนะ ตำรวจต้องขอบคุณเขาวันนี้ผมต้องเถียงท่านอํานวยนิมโนถึงพาดพิงผมด้วยหาว่าผมไปฟังอะไรรับสารภาพห้องน้ํานะถึงไม่เอ่ยชื่อผมอะเจตนาท่านอะเอ่ยผมอยู่แล้วอันนี้พูดได้ฟังเลยผมโตเถียงท่านอํานวยนิมมโนเลยว่าสมัยท่านเนี่ยที่ท่านบอกว่าโอ้ท่านทําคดีดังๆมาเนี่ยนะผมผมบอกได้เลยว่าท่านไม่ต้องยกยอบอปั้นท่านหรอกผมรู้ว่าท่านเก่งนะถ้าเป็นนักสืบนะครับท่านทําคดีมาเยอะแต่ไม่ต้องอวดก็ได้ นัน่นมันยุคข,ของท่านที่พนักง,งานสอบสวนเนี่ยไม่ได้ถูกย่ำยีเหมือนปัจจุบันนี้สมัยท่านเนี่ยพนักง,งานสอบสวนเนี่ยได้รับเกียรติจากสำนักงานตำรวจชาติระดับสูงแต่ยุคนี้พนักง,งานสอบสวนคือลูกเมียน้อยพนักง,งานสอบสวนคือเป็นพนักง,งานสอบสวนที่ไม่มีคุณค่าในสายตาของผู้ใหญ่เพราะพนักง,งานสอบสวนเนี่ยต้องอยู่อย่างไหนอยู่อย่างอดทน ผมไปโรงพักสังขะจังหวัดสุรินมีพนักงานสอบสวนอยู่ห้าคนผมไปโรงพักสุวรรณภูมิมีตำรวจอยู่ทั้งสิ้นไม่ถึงยี่สิบนายทั้งทั้งทั้งโรง,งพักนะไปโรงพักเปลงจงังหวัดสมุทรการมีตำรวจไม่ถึงยี่สิบนายพูดไปอย่ากโกรธผมผมรักตำรวจมากตำรวจรักผมพนักงานสอบสวนแต่ละโรงพักถูกหนีไปช่วยราชการ ไปเดินหิ้วกระเป๋าให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตุลรชาติเต็ไมไปหมดในกองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการเต็ไมไปหมดแต่ตำรวจที่ต้องไม่มีเส้นสายเหมือนที่เขาถามว่าเกาเหลาอะทำไมถึงแพงกว่าเส้นกว๋วยเตี๋ยวก็มันเกาเหลาอ่ะมันไม่มีเส้นมันเลยต้องจ่ายแพงพวกนี้คือเด็กเส้นเนี่ยย้ายไปได้ไปอยู่กองบัญชาการย้ายไปอยู่กับในในวงในเวนหมด เพราะเป็นพนักงานสอบสวนมันลําบากพี่น้องประชาชนครับนะวันนี้เนี่ยที่ผมต้องพูดเนี่ยท่านอำนวยมันคนละยุคถ้าท่านปล่อยให้พนักงานสอบสวนเป็นอิสระทุกคดีอ่ะพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถถ้าอยู่ฝั่งโจรรับเงินโจรผมพูดตรงตรงเลยถ้าพนาักงานสอบสวนรับเงินโจรมันสามารถชักสำนวนออกได้เหมือนที่ผมเคยโดนเมื่อสิบปีก่อนไงท่านอำนวยนะเมื่อที่ผมโดนสิบปีก่อนไงท่านอำนวย สมัยก่อนเนี่ยผมโดนเนี่ยยัดข้อหาเนี่ยนะ,จะเจ้าผมติดคุกติดตารางให้ได้เพราะอะไรเพราะผมยกหูโทรศัพท์แค่นั้นแหละสวัสดีครับสวัสดีไม่ทราบผมโดนข้อหาอะไรครับเออน้องเดี๋ยวไปว่าคที่ศาลเลยจะไม่ได้สอบปากคําผมไม่ได้นิดเดียวเลยบอกว่าผมไปสู้คดีที่ศาลแล้วนี่คือระบบที่ถูกกล่าวหาและถูกยัดข้อหาเมื่อสิบปีก่อนที่ผมเคยโดนมาสมัยท่านำนวยเนี่ยท่านอาจจะ ได้รับการผู้ใหญ่ให้ความเมตตาแล้วอ่ะแต่สมัยนี้พนักง,งานสอบสวนเนี่ยมีทั้งคุณและโทษสามารถดึงออกได้สามารถชักเขาออกได้ปืนนะผมผมไม่จําได้เลยผมทําคดีปืนมาคาดีหนึ่งคดีปืนเถื่อนปืนเถื่อนนะพนักง,งานสอบสวนบอกไอ้ผู้ต้องหาอะไรไหมมึงอยากรอดเปล่าไอ้นี่บอกทําไมครับกูมีวิธีเดี๋ยวกูทําให้เป็นปืนเสียอน่ะ ปืนเถือน่ะทำให้เป็นปืนเสียได้โดยทําไงหนึเอาลูกกระสุนออกสองทำให้ปืนยิงไม่ได้เห็นไหมนี่คือถ้า้องหามีพนังกงานสบสวนที่เข้าข้างโจรผมเคยไล่ตำรวจคนหนึ่งที่สอนอสามเสนเป็นพนังกงานสอบสวนในการจับที่ชุดสืบสวนจับกลุ่มคดียาเสพติดมาได้นี่ท่านหนยฟังผมนะจับกลุ่มคดียาเสพติดมาได้ สมมติ500เมตรไอ้นี่ตัวอย่างเลยผมไม่เอ่ยชื่อนะ,ะ,นอะ,นะะกันนามกุณน่ะนะปรากฏว่าพนักง,งานสอบสวนทําเหลือแค่10เมตรเองครับจาก500เมตรเหลือ10เมตรครับพอไปขึ้นศาลไอ้ชุดจับกลุมเลยงงอา้าวผมจับ500เมตรนี่ทำไมเหลือ10เมตรถึงรู้ว่าพนักง,งานสอบสวนน่ะชักออกเลยอยส10เมตรรับเงินผู้ต้องหา สุดท้ายพนักงานชุดสืบสวนเนี่ยแหละไปแจ้งความจาับพนักงานสอบสวนจนกระทั่งผมต้องไปตามคดีเนี่ยทางวินัยเนี่ยจนกระทั่งบกนหนึ่งมันก็จะไม่ผิดอ่ะนะมีคําสั่งให้ออกจากราชการแล้วสุดท้ายมันเองก็ติดคุกติดตารางไปพนักงานสอบสวนเพราะชุดสืบสวนเขาไม่เอาด้วยทุกๆคดีถ้าเป็นลูกของคณะกรรมการเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยจะดีกว่าที่จะเป็นพนักงานสอบสวนที่โดดเดี่ยว พนักงานสอบสวนทุกคนมีอิสระหมดแล้วครับไม่มีใครไบบังคับขู่เข็นได้ไม่มีใครไปเอาปืนไปโจัวว่ามึงต้องทําตามนี้นะมึงต้องดึงนะมึงไม่ใช่พนักงานสอบสวนมีอิสระทางความคิดอย่าลืมนะครับพนักงานสอบสวนถูกตรวจสอบใครครับถูกตรวจสอบโดยผู้เสียหายถูกตรวจสอบโดยอายการนะถูกตรวจสอบโดยกระบวนการของศาลทุกขั้นตอนมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนเพราะผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ต้องไปดูอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นักสืบโซเชียลเนี่ยมันจะพูดให้ฟังว่าเขามีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียหลายหลายคดีเนี่ยตารวจเนี่ย,ต,ยต้องขอบคุณนักสืบโซเชียลไอโซไอโซเชียลนะโซเชียลทษทีนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาสามารถไปหาหลักฐานมาได้เร็วกว่าตํารวจมันก็เป็นประโยชน์แต่บางคนที่เป็นเฟกนิวมันก็ต้องแยกแยะต้องดําเนินคดีมันดังนั้นเนี่ยอย่าไปตําหนิเขาเลย เรื่องทุกราวในบ้านเมืองทุกวันนี้นะไม่ใช่เพราะสังคมโซเชียลมีเดียหรือที่ทําให้ข้าราชการถูกจับกลุมนะคนที่ทุจริตคอรัปชันถูกจับกลุมคลิปต่างๆที่ประชาชนที่ร้องผ่านโซเชียลมีเดียทําไมตํารวจถึงต้องเร่งรัดในการจับกลุมหรือนาเกินการต่างๆเหล่านี้มันคนละยุคก,กับท่านอํานวยนิมโนโนผมนจะบอกให้วันนี้สังคมอ่ะต้องยอมรับโลกที่มันทันสมัยโดยสังคมโซเชียลมีเดียออนไลน์มันไปไวมาไว การเชื่ออีกเรื่องหนึง่งกระแสสังคมอีกเรื่องหนึง่ง